สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการสำรองข้อมูลด้วย AOMEI Backupper เริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลด การติดตั้งโปรแกรม การสำรองข้อมูลและการคืนข้อมูล เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา จากนั้นเปิดไปที่เว็บไซต์ ubackup.com จากนั้นคลิกไปที่ Free Download แล้วก็คลิกไปที่ Download Freeware จากนั้นเบราว์เซอร์ก็จะดาวน์โหลดโปรแกรมมาไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้คลิกไปที่ Open File จากนั้นก็คลิก Yes คลิก OK คลิกไปที่ Skip นะครับ เราจะใช้แค่ Standard Edition นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Install Now เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรม ให้รอสักครู่นะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ คลิกไปที่ Enjoy Now หรืออาจจะปิดหน้าต่างแล้วก็มาดับเบิลคลิกที่ไอคอนของ AOMEI Backupper ก็ได้นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ก็จะแสดงที่หน้า Home ถ้าเราเคยมี รายการสำรองข้อมูลอยู่นะครับ ก็จะแสดงรายการสำรองข้อมูลนะครับ ในการสำรองข้อมูลคลิกไปที่ Backup นะครับ จากนั้นก็เลือกชนิดการสำรองข้อมูลที่ต้องการนะครับ ในตัวอย่างนี้จะแสดงการ สำรองข้อมูล คือโฟลเดอร์และไฟล์นะครับ ก็เลือกมาที่ไฟล์ Backup จากนั้นมาที่ Task Name นะครับ ให้เราไป ตั้งชื่องานสำรองข้อมูล เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วกด Enter นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกว่าเราจะ สำรองอะไรนะครับ ถ้าเราต้องการสำรองโฟลเดอร์ก็คลิกไปที่ Add Folder หรือสำรองไฟล์ก็ คลิกไปที่ Add File รายการต่างๆก็จะถูกเพิ่มเข้ามาที่รายการ สำรอง ข้อมูลเอกสารบัญชีที่เราสร้างเอาไว้นะครับ ในการ สำรองโฟลเดอร์นะครับ คลิกไปที่ Add Folder จากนั้นก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ แล้วก็คลิก Open เมื่อเราต้องการจะเพิ่มอีกนะครับ เราก็คลิกไปที่ Add Folder แล้วก็ไปเลือก โฟลเดอร์ที่ต้องการ แล้วก็คลิก Open ในกรณีที่เราต้องการจะสำรองไฟล์เข้าไปนะครับ ให้เราคลิกไปที่ลูกศรตรงนี้จากนั้นคลิกไปที่ add file แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะสำรองนะครับ อย่างเช่น คลิกไปที่ add file นะแล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ต่างๆที่เราต้องการ แล้วก็คลิก Open นะก็จะเป็นการเพิ่มไฟล์เข้ามาในรายการสำรองข้อมูลนะครับ จากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการจะลบรายการไหนนะครับ เราก็นำเมาส์ไปวางที่รายการนั้น แล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกปลายทางที่เราต้องการจะสำรองข้อมูลนะครับ ถ้ามีรายการอยู่แล้วเราก็สามารถจะคลิกไปที่ Start Backup ได้เลยนะครับ หรือเราต้องการจะเปลี่ยนเราก็คลิกมาที่ลูกศร จากนั้น select a local path ตรงนี้ก็หมายถึงว่าให้เราไปเลือกโฟลเดอร์ต่างๆ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือเราจะเลือกไปที่ NAS นะครับ หรือจะเลือกไปที่ Cloud Drive ก็ได้นะครับ ในที่นี้จะเลือกเป็น select a local path นะครับ จากนั้นก็ไปเลือก Drive เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะสำรองข้อมูลแล้วก็คลิก Open นะเราอาจจะตั้งค่าตัวเลือกในการสำรองข้อมูลในการคลิกไปที่ Options ก็ได้นะครับเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยให้เราคลิกไปที่ Start Backup นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ตัวโปรแกรม AOMEI Backupper ก็จะทำการสำรองข้อมูลไฟล์โฟลเดอร์ต่างๆ เป็นไฟล์เพียงไฟล์เดียวนะครับ ในขณะที่เรากำลังสำรองข้อมูลเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นลิงก์เราสามารถจะคลิกได้นะครับ เพื่อดูการทำงาน หลังจากที่สำรองข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ finish เมื่อคลิกไปที่ finish ปุ๊บนะครับ ก็จะกลับมาที่หน้า Home พร้อมกับแสดงรายการสำรองข้อมูลนะครับ จากตัวนี้เนี่ยเราสามารถจะสำรองข้อมูลอีกครั้งได้ หรือเราต้องการจะจัดการกับการสำรองข้อมูลอันนี้นะครับ เราก็สามารถจะทำได้โดยการคลิกไปที่ 3 ขีดนะครับ ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เราต้องการจะสำรองข้อมูลแบบไหน เราก็สามารถจะเลือกได้ หรือเราจะ restore ก็ได้ เราจะตั้งเวลาในการสำรองข้อมูล หรือว่าแก้ไขงานสำรองข้อมูลก็ได้ หรือเราจะลบก็ได้ดูข้อมูลนะครับ ของการสำรองอันนี้ก็คือดู property ก็ได้นะครับ กลับไปดู ข้อมูล สำรองที่เราสำรองมานะครับ นี่ก็คือข้อมูลสำรองที่เราสำรองมา ในกรณีที่ข้อมูลนี้ถูกลบครับหรือว่าสูญหายนะ เราก็สามารถจะ restore ได้ เราอาจจะมาเลือกที่ตรงนี้เพื่อ restore คืนข้อมูลก็ได้ หรือ มาคลิกที่ไอคอนนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็เลือกว่าเราจะเลือกเป็นงานสำรองข้อมูล หรือว่าเลือกเป็นไฟล์ image ที่สำรองเอาไว้นะครับ ถ้า เราเลือกงานสำรองข้อมูลนะครับ นี่ก็จะแสดงรายการ งานสำรองข้อมูล ที่เราสำรองเอาไว้ หรือถ้าเราเลือกเป็น image นะครับ เราก็จะต้องไป เลือกยังโฟลเดอร์ที่เก็บ ข้อมูลเอาไว้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้เราเก็บเอาไว้ที่ Drive D โฟลเดอร์ AOMEI นะครับ เราก็จะต้องไปเลือก อันนี้ก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์ของงาน นี่เราก็ไปเลือกแบบนี้แล้วก็ทำการสำรองข้อมูลนะครับ ในตัวอย่างนี้จะสำรองข้อมูลโดยเลือกงานนะครับ ก็คลิกไปที่ select task จากนั้นก็เลือกไปที่รายการสำรองข้อมูลนะครับ แล้วก็คลิก ไปที่ next จากนั้นเราก็ไป คลิก เลือก นะครับว่าเราจะคืนข้อมูลอะไร เราอาจจะคืนข้อมูล เป็นโฟลเดอร์ หรือเราอาจจะคืนข้อมูลเฉพาะไฟล์ก็ได้นะครับในตัวอย่างนี้ก็จะ คืนข้อมูลทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับนี่ จากที่ปลายทางเมื่อสักครู่นี้ไม่มีนะครับ จากนั้น เมื่อเลือกไฟล์โฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราต้องการจะคืนข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราคลิกไปที่ next จากนั้น ก็จะมีตัวเลือกว่า restore to original location ก็คือ สำรอง มาจากที่ไหน เวลาที่คืนข้อมูลก็ คืนข้อมูลกลับไปยังที่เดิม หรือถ้าเราเลือกไปที่ restore to a new location ก็คือ restore ข้อมูลแต่ว่าไปยัง โฟลเดอร์หรือว่า drive อื่น ๆ ที่เราต้องการนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเลือกเป็นที่ restore to original location ก็คือ restore ข้อมูลหรือว่าคืนข้อมูลไปยัง โฟลเดอร์เดิมนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ start restore แล้วก็รอสักครู่นะครับ เมื่อ คืนข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกไปที่ finish เพียงเท่านี้เราก็สามารถจะ คืนข้อมูลได้แล้วนะครับ เมื่อเราเปิดไปยังโฟลเดอร์เดิมนะครับ เราก็จะพบกับไฟล์ต่างๆ โฟลเดอร์ต่างๆ กลับคืนมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการ สำรองข้อมูลและคืนข้อมูลด้วย AOMEI Backupper ซึ่งเราสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้งานกับในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพื่อให้ข้อมูลของเรานั้นมี ชุดสำรองมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในกรณีที่คอมพิวเตอร์พังนะครับ หรือว่าโดนไวรัส หรือ เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ที่อาจจะทำให้เราไม่สามารถจะกู้คืนข้อมูลได้นะครับ การสำรองข้อมูลก็จะ สร้างความปลอดภัยให้กับข้อมูลของเรานะครับ